ลืมเลยเห็นไหมนี่
ฮะ
วันศุกร์วันเกิดยาย
ไม่เป็นไร
ว่าวันศุกร์เนี่ยจะไป หลังจากงานเสร็จจะไป สหกรณ์ มันจะไปได้เหรอ
อืม ก็ไปแล้วก็กลับจัดงานเลยติอืม
ย้อนว่าฮักหลายสาวซื้อสม
ไม่ได้หรอ
เลยชอบกิน
มีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาทุกครั้งต้องนึกถึงชื่อ
แกงกินตามปกติ
ร้านที่ซื้อมันบ่ได้ขายนะก็เพิ่นยัง เอาใหม่ไปติ๊กๆอ่ะ
เลิศการแข่งขัน เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ พระองค์ทรงมีชั่วโมงฝึกบิน
เหลือจากชาวบ้านในพื้นที่ ชุมชนปรางปรองอะไรบางปลอง
เป้ไว้จะให้ดูขนม
ดูอะไรนะ เห็นป๊อปปี้
เจปะเป้
ติดตัวมาอีกแห่งหนึ่ง ส่วนไอ้นอบกับไอ้
ติดธนาคารกรุงเทพสาขาสองพัทลุง